สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 12 ธันวาคม 2566 อันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 52 บาท 40 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 20 สตางค์ราคาท้องถิ่น 49 บาท 40 สตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ 52 บาท 40 สตางค์ปรับลดลงมาที่ 19 สตางค์ราคาท้องถิ่น 49 บาท 40 สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อน 54 บาท 1 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 21 สตางค์ราคาท้องถิ่น 51 บาท 1 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 43 บาท 88 สตางค์ปรับลดลงมาที่ 10 สตางค์ราคาท้องถิ่น 40 บาท 88 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 21 บาท 95 สตางค์ปรับลดลงมาที่ 4 สตางค์ราคาท้องถิ่น 18 บาท 95 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 24 บาท 13 สตางค์ปรับลดลงมาที่ 4 สตางค์ราคาท้องถิ่น 21 บาท 13 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 65% ค้างคืน 28 บาท 51 สตางค์ปรับลดลงมาที่ 5 สตางค์ราคาท้องถิ่น 25 บาท 51 สตางค์และยางเคลปยางก้อนถ้วยวันนี้ 33 บาท 91 สตางค์ปรับลดลงมาที่ 6 สตางค์ราคาท้องถิ่น 30 บาท 91 สตางค์นั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ก็จะพาพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางไปรับชมตารางการซื้อการขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับว่าแนวโน้มทิศทางราคาจะเป็นเช่นไรนั่นเองครับ